ติดป้าย ต้นตีอะไรไม่รู้ สีส้มเด็กแว้น กะโหลกกะลา อย่าเสือก เดี๋ยวเหงือกสั่น แต่ผมอะแบบว่าตลกทุกเวลา โอเคอะ
รถนี่มีอะไรบ้างคะรถ
ไม่รู้ก็ไปส่องดูดิบ้าเปล่า
ล้ออะไร
ล้อ T37 มาจากนู่นเลยออสเตรเลีย บินไปเมื่อคืนครับผม
แล้วก็
ยาง RD 80ข้างๆติด MKS Red Racing Open Off to Current O Off Very good โอ้โหยาวจริง ข้างหน้ามาจากนี่เลย คาร์บอนนะคาร์บอนของปลอม ปล่อยเข้ามา ไฟ จะแตกแหล่ไม่แตกแหล่ เพราะว่าแบบส่องมากเกินไปข้างในของปลอมหมด ไม่มีอะไรของแท้หน้าหี นี่ครับมาเลี้ยว ปัดไปปัดมาเหี้ยปัดไปไหนปัดมาปัดไปปัดดูปัดมานี่งอได้อีกกูยันได้ กะโหลกกะลาไม่ไหวนี่ดึงขึ้นมาดึงมาดึงขึ้นมาตั้งสลิง ปัดปัดปัด เป็นที่อะไรมาวางแก้วอ้าววางไอโฟน อีกก็ไอโฟนผมซื้อมา 5,000 กว่าบาท ปล่อยออกมา แก้วสดน้ำไป
แบบท่อ
ท่อมาจากนี่เลยอเมริกาท่อสูตรต่อตรง ตีท่อสองที พังไม่พังไม่พังแน่นอนเพราะว่าของแท้ เป็นอะไรเป็นอะไร
หมดยัง
ยังล้วงเข้าไปในท่อล้วงไปไปเจออะไรดำๆแคม สั่นแคมเอ้ยเบิร์ตตารถ สั่นแคมกระดิกกระดิกหน่อยมือยาวๆกระดิกเข้าไป
เอาตามรถนี่กุญแจ
ตารถเย็ดลูก
อันนั้นนั้น
เคาะแคม แต่แต่แต่ แต่แต่ แต่แต่
พอ
เยี่ยมเหมือนรวยสัตว์
พอยัง
แต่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  แต่แต่วู้แต่แต่แต่
เต้นเต้นท่าพี่บีก่อนเต้นท่าพี่บี
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมากับวินมาเต้นเฮียอะไรเดี๋ยวก่อนทำมาวู้
เต้นท่าพี่บีก่อน เต้น เร็วๆเต้นก่อน
ใจดูดูนี่ครับ คาร์บอน MIA ไม่ใช่ DNA นะ MIA 2 หัวอะไรเย็ดแม่เอากูอ่ะ ฮะ
พอยัง
ยังไม่พอมาจากพิษณุโลกปล้นเข้ามาปล้นทะเบียนเข้ามาอีกเยลูก แต่แต่แต่ แซงเดวันมึงกูบ้าจริงเนี่ยเย็ดแม่ไปตามรถเย็ดแม่
เต้นเต้น
เข้าไปดูภายรถครับเข้าไปดู
เอา
ไป
ภายรถ
ดู
ไปเราไปกันเกงในสีเขียวมันเหมือนเดิม
มีตัวเดียวด้วย เข้าไปดูภายรถครับ
เย็ดแม่เหมือนรถกูเลยไม่ใช่งี้กะ
เปิด
ตามรถต้องย่องหน่อย
เปิดเลยไม่ต้องกด
รูอยู่ไหน
เปิดเลยเปิดเลยอ่ะ
เปิดเลย
โชว์
รูอ้าวยังไม่โอ้ มา เย็ดแม่ล็อก ไอ้เหี้ยรูอยู่ไหนวะ มา
ภายในรถมีอะไรบ้าง
ไอ้รถครับเหมือนเดิมกระโหลกกะลาโทรศัพท์กูอะไรเฟี้ยงทิ้งมา เบอร์รับ รับจริงไอ้เหี้ยอะไรก็
พวงมาลัยพวงมาลัยอะไร
วงไร มาจากนู่นเลยโมโม่ ตามรถให้ฟัง
เข้าไปนั่งเลย
เกียร์ล็อกออโต้ กูไม่กล้าไปตามรถ เสียงปัญญาอ่อนมาก เสียงเหี้ยไม่รู้ อ๋อหอมาแล้ว
อ่ะ เต้น
ได้ครับ เต็มเลยครับ เต็มเลย
เปิดดัง
อยู่เพิ่งอยู่แบบ
อย่าเพิ่ง
ยี่เบอร์ปัญญาอ่อนนี่
อะไรยังไม่จบเลย
มา
ตามรถเลยยังไม่ตามรถเลย
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
There's a message in your inbox saying run, run, run. Down the city where the party's going down, down, down. Sexy ladies, handsome guys, we have just.